สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เวียนมาถึงครบรอบสามปีเต็มแล้วนะครับผมเริ่มทำคลิปแรกเนี่ยเมื่อวันที่แปด สิงหา ปีหกสาม นะครับ มาถึงวันนี้ก็วันที่แปดสิงหาปีหกหก ก็ครบสามปีแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับในการนี้คลิปนี้นี่ ชมให้จบนะครับเดี๋ยวเราจะมี ของแจกของแถมให้นะครับ เรามาเริ่มกันที่มีดวัดรุ่นแรก มีดในตำนานปีหกสิบนะครับ ใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดตัวพระภาษาขอมชัดเจนนะครับถือว่าเป็นมีดที่ต่อโค้ดรุ่นแรกอย่างเป็นทางการนะครับก็คือมีดปีหกสิบนั่นเอง ด้านละฝักทำจากไม้ขนุนตายพราย หนุนดวงชะตาหน้าที่การงานการเงิน นะครับ มีรอยจานหมึกสีขาวที่ฝักทั้งสองด้านนะครับ รอยจานเนี่ยถือว่าเลือนลางแล้วนะครับเพราะว่าเป็นมีดที่ใช้บูชาจริงๆนะครับเล่มนี้ มวลสารเก่าๆเยอะแยะมากมายนะครับ มีดปีลึกๆเนี่ย จะเด่นในเรื่องของมวลสารแล้วก็พิธีเสก มีดปีลึกๆเนี่ยจะเสกในโบสถ์นะครับ แล้วก็เสก หลายวาระด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะเล่มที่มีรอยจานหมึกเนี่ยนะครับ หลวงพ่อท่านก็จะเสกซ้ำอีกครั้งนะครับ ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นมีดที่น่าใช้ที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็หายากแล้วนะครับผมเองผมก็ได้เล่มแรกก็คือ เป็นเล่มที่ต่อโค้ดตัวพระคล้ายๆกันนี่นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นมีดใบขนาดห้านิ้วต้นปีหกสามถือว่าหายากมากๆนะครับ ใบทรงปีกุ้ง ขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ตอกลายกงจักรนารายณ์ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าเก้า ด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้สลาลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ มีดห้านิ้ว จากนารายณ์ทรงปีกุ้งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเองที่มีราคาแพงที่สุดสำหรับมีด วัดนะครับ จำนวนการสร้างน้อยมากๆนะครับช่างจะตีมาส่งวัดแค่เดือนละครั้งนะครับเมื่อเทียบอัตราส่วนกับมีด ทุกลายที่มีอยู่นะครับ ถ้าเจอมีด ลายอื่นๆเนี่ย สักร้อยเล่มนะครับจะเจอจักรนารายณ์ สักเล่มนี่ก็ยังหายากเลยนะครับ คืออัตราส่วนเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับดังนั้นที่หายากจริงๆนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ที่นี้จะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสี่ใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ตอกลายยันครูหลวงปู่เทศแล้วก็ยันครูหลวงพ่อเดิม แล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ตอกโค้ดพปมร้อยปี ตอกโค้ดปุญญากาโม ตอกหมายเลข หกสี่เก้า จำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับ ลายตอกเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นลายยันครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยันตรีทิสิงเห พระเจ้าห้าพระองค์ นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่ตอกคำว่าเจ้าคุณพัดด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นมีดที่น่าใช้ที่สุดนะครับ ตั้งแต่มีการจัดสร้างมีดมาเนี่ยไม่เคยมีมีดเลื่อนสมศักดิ์เลยนะครับ รุ่นนี้จึงถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ เท่าที่มีมาตอนนี้นะครับ อนาคตไม่ต้องห่วงนะครับ มีทุกองค์ประกอบนะครับ ในการที่จะเป็นมีดหลักราคาหลักหมื่นเนี่ยนะครับ อนาคตเนี่ย หมื่นแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ท่านที่สนใจก็ ทักถามมาได้นะครับ ส่วนการก็จะเป็น มีดวาระปกติวัดสร้างเอง ใบขนาด ห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สิบ นิ้ว ตอกลายกนกผีเสื้อ และก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เป็นลายตอกช่างพีทนะครับ ตอกโค้ดพัดหกหก ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ ลายกระดกผีเสื้อเนี่ยถือว่าเป็นลายยันครูของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ถือว่าเป็นลาย ล่าสุดนะครับที่มาตอกลงในมีดของหลวงพ่อพัดนะครับ ดังนั้นนี่มีดวัดทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมดตอนนี้ก็คือหกลาย นะครับ ลายกระดกผีเสื้อเนี่ยจึงถือว่าเป็นลายที่หายากนะครับ เพราะว่าเพิ่งจัดสร้างนะครับ แล้วก็จะมีคนตามเก็บแน่นอนนะครับ ดังนั้นนี่ต่อไปเนี่ยราคาสูงแน่นอน เพราะว่าถือว่าเป็นลายนิยมสุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นมีดยันครูไตรมาสปีหกสาม เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสาม ใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ลายตอกเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยไม่ซ้ำแบบรุ่นใดนะครับ ตอกโค้ดพัดเก้าเก้าแล้วก็โค้ดพอสาลา เล่มนี้ ตอกหมายเลขที่สันมีดนะครับหมายเลขสอง สองศูนย์ ด้ามตัดแบบนี้นี่สร้างน้อยเพียงหกร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้ประดู่แดง บันไดหอฉันหลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ หายากและในปัจจุบันนะครับสภาพสวยเก็บดี นะครับ มวลสารเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผงพุทธคุณหลวงพ่อเดิมสองสี่เก้าสอง เกศาชานหมากหลวงพ่อพัด ผงสมเด็จรุ่นฟ้าผ่าปีหนึ่งสองของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ผงพุทธคุณ พระดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งและนั่งตั่งหลวงพ่อหมุนวัดบ้านจาน ผงพุทธคุณหลวงพ่ออ่อนวัดไผ่สาลี ผงงาช้างจากการผ่านการแกะสลัก ผงไม้เสาโบสถ์วัดตะเคราะห์ ที่เหลือจากทำมีดพญาเหล็กถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่ง ผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดหนองหลวงสมัยหลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้นะครับ ผงไม้งิ้วดำ ดอกดาวเรืองบูชาพระประธานพิธีเสาห้าปีหกศูนย์วัดห้วยด้วนนะครับ แล้วก็ผงไม้กันเกลาเสาศาลาหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้นะครับที่ทันยุคหลวงพ่อนะครับ ซึ่งทั้งห้ารายการนี้นะครับ ปกติแล้วผมจะไม่เปิดเลยนะครับราคานี้แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเปิดให้ในราคาพิเศษจริงๆ นะครับเพื่อ ฉลอง ครบรอบสามปี ของช่องนะครับ แล้วก็จะมี ของแถมซึ่งไม่เคย แถมให้ใครมาก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ นามบัตรของหลวงพ่อปีหกสิบนะครับเป็นนามบัตรรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ เอาไว้พกติดกระเป๋าเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นของที่หายากแล้วก็ มีการเช่าหาบูชากัน ราคาสูงแล้วนะครับสำหรับนามบัตรของหลวงพ่อรุ่นแรกเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนี่เสียดายนะครับบอกเลยนะครับ แต่ก็เอามาแบ่งปันสำหรับ คลิปนี้โดยเฉพาะนะครับใครที่เช่าหาบูชาทั้งห้ารายการนะครับ โดยเริ่มที่มีดปีหกสิบเนี่ยก็จะแถม ให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วน จัดตารางสูงปีกุ้งก็ชุดนี้นะครับ ส่วนมีดเลื่อนก็ชุดนี้เลยนะครับ ส่วนมีดกระหนกผีเสื้อ ปีหกก็ ชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ไตรมาสปีหกสามก็ชุดนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับใครเร็วใครได้นะครับราคานี้นะครับ ถือว่าแบ่งปันกันเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็รีบทักถามมาได้เลยนะครับ
ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด
อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมายมีเกมให้เล่นด้วยอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเองปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน